อ่อนเพลียไม่มีแรงช่วงกิน low carb แก้ด้วยสิ่งนี้สวัสดีค่ะครูน้อยค่ะสำหรับน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาทำ IF ทำ 4 42 กินแบบ low carb good fat นะคะ การที่เรากิน low carb คือทานแป้งน้อยๆน้ำตาลน้อยๆถ้าเรายิ่งทาน คุมแป้งน้อยลงมากเท่าไหร่ เราจะเกิดอาการเวียนหัวมึนหัวอ่อนเพลียในช่วงแรกๆได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเรายังไม่ปรับตัวค่ะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดอาการมึนหัวเวียนหัวเพราะเรากิน carb น้อยกินแป้งน้อย ทางแก้ก็คือเพื่อนๆทานน้ำผสมเกลือชมพูลงไปค่ะ เพราะว่าร่างกายเราขาด สารเกลือแร่นะคะ ในร่างกายเราขาดไประบบสมดุลของเกลือแร่ก็เปลี่ยนไปเพราะเพื่อนๆมีการมึนเวียนหัว วิววิวจะเป็นลมไม่ค่อยสบาย ชงน้ำผสมเกลือชมพูนะคะเพื่อนๆสำหรับน้องใหม่อย่าลืมนะคะสำหรับน้องใหม่เกลือชมพูติดบ้านไว้นะคะ ครูน้อยใช้อยู่ตอนแรกๆมันช่วยได้มากเลยค่ะลดอาการเวียนหัวมึนหัวของเราได้ค่ะทำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ครูน้อยใช้มาแล้วค่ะ work มากค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ครูน้อยพาลดความอ้วนค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย